เป็น permanent resident ของออสเตรเลียได้ มันก็ achieve ละ ก็ถือว่าเป็น ก้าวใหญ่ของชีวิตเอานะ เป็นก้าวใหญ่ที่สุดเอาก็ว่าได้ เพราะมันมันก็มันก็เปลี่ยนชีวิตเยอะมาก เพราะว่าเหมือนกับว่าเราก็มี option ในชีวิตมากขึ้นอ่ะเลือกอยู่ที่ออสได้ หรือว่าถ้าเราอยากจะกลับไทยเราก็กลับได้ แต่ว่าพอเวลาเรา คือทำอะไรอย่างหนึ่งสำเร็จแล้วอะเออเราก็ไม่เคยพอหรอกนะเออโดยเฉพาะช่วงเด็กๆอะ ช่วงที่ยังอายุน้อยกว่านี้มันก็จะมีความทะเยอทะยานว่าอยาก ทำอะไรเพิ่มเติม อยากเป็นนู่นเป็นนี่พอได้ พี อาร์ แล้วเราก็เอออยากได้ เอ่อได้งานที่ดีมีงาน ออฟฟิศทำอ่าอยากมีบ้าน อยากมีรถใหม่ อยากกลับไทยไปเที่ยว เดี๋ยวก็ แต่แต่ว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ง่ายนะ โดยเฉพาะสำหรับพวกเอ่อ immigrant อย่างอย่างพวกพวกอย่างผมเนี่ยเออเพราะเราก็ไม่โตที่นี่ภาษาเราก็ไม่สมบูรณ์แบบ ก็เดี๋ยวเราก็ต้องพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ เราก็ทำหลาย ๆ อย่างเพื่ออุดช่องโหว่ของตัวเองไปเรื่อยๆไม่ได้รู้สึกว่าชีวิต มันเครียดอะไรขนาดนั้นแล้วเพราะว่า มันผ่านจุดที่เครียด แล้วก็เหนื่อยที่จะต้องแบบมีวินัยในตัวเองแบบสุด ๆ มาแล้วอะมันก็มันก็คือเหมือนมีเป้าหมายต่อไปแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ก็ วันนี้วันหยุดเนาะไม่ได้ทำงานก็ อากาศดีก็เลยออกมาเดินเล่น ที่จุดชมวิวที่ ชอบที่สุดที่หนึ่งก็คือที่ Barwon Heads นะครับปากแม่น้ำบาวอน แถวๆบ้าน ก็ เปลี่ยนบรรยากาศสักหน่อยวันนี้จะมาอัปเดตเรื่องราว ใน YouTube น้องไม่ได้อัปเดตนานมากแล้วเกี่ยวกับ ชีวิต การการใช้ชีวิตในออสเตรเลียหลังจากที่ เรียนจบปริญญาโทแล้วก็สอบ IELTS ผ่านได้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเนาะ สำหรับคนที่ฟังเป็นคลิปแรก อาจจะไม่รู้ว่ามีคลิปก่อนหน้านั้นมาก่อนก็คือคลิปแรกจะเป็น คลิปเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในนิวซีแลนด์เป็นการใช้ชีวิตต่างประเทศปีแรก ด้วยโครงการ Work and Holidays อ่าแล้วปีที่สองก็จะ เป็นคลิปเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตในออสเตรเลีย Working and Holidays ที่ออสเตรเลีย ส่วนคลิปที่สามที่สี่ก็จะเล่าเรื่องการ การเก็บเงินเรียนต่อปริญญาโท ใน ออสเตรเลียนะครับ ปริญญาโทบัญชี แล้วก็ <coughs> แล้วก็ การ ลู่ทางการสมัครเป็น permanent resident ของออสเตรเลียนะครับ แล้วก็การสอบผลภาษาต่างๆ ก็คือคลิปที่แล้วเนี่ย มันจะมาหยุดอยู่ที่ เอ่อสอบผลภาษาได้ละ เออได้ IELTS เจ็ด ทุก band ละ แล้วชีวิตไปต่อยังไง หลังจากสอบ IELTS ได้ เจ็ด ทุก band แล้วนะครับ มันมันคือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเพราะว่า ถ้าเราสอบได้ เจ็ด เนี่ย เราก็สมัคร พี อาร์ ได้เหมือนกับว่า เหมือนว่าเราผ่านจุดที่ ยากลำบากไปไปแล้ว เรื่องการสมัคร พี อาร์ มันก็ไม่เป็นปัญหาเนาะ เพราะว่าหลังจากที่สมัคร หลังจากที่สอบผ่านเนี่ย มันก็เหลือแค่แบบยื่นเอกสารเรียนให้มันจบ Professional Year Program แล้วก็ สมัคร พี อาร์ ซึ่ง เราก็ไม่น่าไม่ไม่ไม่ได้คิดแบบกังวลว่ามันจะไม่ได้อะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าเอกสารครบ ภาษาได้ มันก็ยังไงมันก็ได้อยู่แล้ว เพียงแต่อาจจะต้องรอเวลานิดนึง ดูบรรยากาศไปด้วยนะครับ วันนี้อากาศดีมากเลย เอ่ออากาศสดชื่น แล้วก็แดดออกสำหรับหน้าหนาวเนาะก็ถือว่า เอ่อเป็นวันที่อากาศดี ที่จะออกมาเดินเล่นข้างนอก อ่ะเล่าต่อ คือช่วงที่สอบภาษาได้แล้วเนาะมันก็มันก็เหลือเวลาเรียน professional year program อีกไม่เกินอีกประมาณ สาม เดือนอ่ะ สามสี่ เดือน เป็นช่วงอีกประมาณ สามสี่ เดือนสุดท้าย ก่อนที่จะจบ professional program แล้วก็สามารถจะยื่น เอ่อ permanent resident ได้นะครับ ก็ก็เป็นช่วงที่ต้องฝึกงาน เอาจริงๆก็เป็นช่วงที่ถือว่าผ่านความกดดัน ผ่านความยากลำบาก ไป ไปไปไปเยอะมากแล้ว อ่า ก็คือ มันก็ไม่ได้เครียดเรื่องเอ่อการจะได้ไม่ได้ พี อาร์ อะไรขนาดนั้นแล้ว คือมันมันจะเปลี่ยนเป็นเรื่องอื่นแทนก็คือเรื่อง เฮ้ย หลังจากนี้เราจะทำยังไง จะทำอะไรต่อ เราจะหาเงินยังไง เออ หางานเกี่ยวกับบัญชีด้วยนะ อ่า เพราะว่า พอได้จะได้ พี อาร์ แล้วเนี่ย เออ ก็อยากทำงานให้มันตรงสายกับสิ่งที่ตัวเองเรียนมาเนาะ ทำงานออฟฟิศ ทำงานบัญชี ก็ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ฝึกงานในบริษัท ในออสเตรเลียเนาะ อ่า แต่ก็ไม่ได้เงินนะ อ่า แล้วก็อาทิตย์ละสามวัน ซึ่งปัญหา ตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องเงิน แล้วก็เรื่องเรื่องเวลา แล้วก็เรื่องการเดินทาง เพราะว่าการจะไปฝึกงานเนี่ย มันจะต้อง อ่า ขับรถไปประมาณ อ่า สามสิบ กว่ากิโลเนาะ ซึ่ง ซึ่งถ้าขับรถไปมันใช้เวลาไม่นานหรอก สิบ นาที ห้าสิบ นาที แต่ว่าถ้าจะต้องนั่งรถ โดยสารไปเนี่ยมันใช้เวลา สอง ชั่วโมง ซึ่ง ซึ่งตอนนั้นไม่มีรถ เออ ไม่มีเงิน เราก็เอาไงดีวะ ก็เลย อาจจะต้อง จะต้องหา หาซื้อรถ พยายามหาซื้อรถที่มันแบบราคาถูกๆอะ จริงๆ ตอนนั้นคือไม่มีเงินนะ เพราะว่าเงินที่ได้มาจากการทำงาน เอ่อ ล้างจานตอนกลางวัน งานเสิร์ฟตอนกลางคืน ก็ ก็คือใช้ไปกับการ อ่า การจ่ายค่าเรียน Professional Year Program แล้วก็จ่ายค่าสอบ IELTS อ่า ไปเกือบหมดละ เออ ก็ ก็ ก็มีเงินเก็บนิดๆหน่อยๆค่ะ แต่ว่าก็ถือว่าโชคดีนะ เพราะว่า เอ่อ มีพี่รู้จัก มีพี่ที่รู้จักคนหนึ่งที่เคยทำงานร้านนวดด้วยกัน เขาเคยทำงานร้านอาหาร แล้วมันมีคนที่ มีเป็นเจ้าของเหมือนเคยทำงานร้านอาหารแล้วทำ เอ่อ จะกลับไทยหรือไงนี่แหละ เออ ขับส่งอาหาร ทำหน้าที่ขับส่งอาหารเนี่ย ก็เลย เขา เขาก็เลยจะขายรถต่อ แต่ว่า <laughs> รถมันเก่ามากเลยนะ มันประมาณ อายุประมาณ ยี่สิบห้า ปีนี่แหละ รถ Ford รถเก๋ง แต่เป็นออโต้ด้วยนะ เออ เราขับได้เฉพาะออโต้ ก็ ก็ถือว่าดีเลย ปรากฏว่า เฮ้ย ไป มันแบบลง เอ่อ เหมาะเจาะ เหมาะเจาะพอดีก็เลย เฮ้ย ตัดสินใจซื้อ ซื้อในราคา สี่ร้อย ดอลลาร์ เอาจริงๆ สี่ร้อย ดอลลาร์นี่ถูกกว่าพวกค่าประกันค่าทะเบียนรถเองนะ ก็ ก็ถือว่า เออ โอเค อย่างน้อยมันก็ขับได้ แล้วก็ reliable เนาะ ถึงแม้มันจะดูโทรมๆนิดหน่อย หลังคารั่วตอน ตอนฝนตก อะไรอย่างเงี้ย เออ หรือว่าฝ้าขึ้นกระจกทั่วรถตอนหน้าหนาว อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องพยายามแก้ปัญหากันไป ปรากฏว่าก็ใช้รถคันนั้นมา มาก็นานนะ สี่ห้า ปีเลยนะ เอาจริงๆ มันก็สอนอะไรเราหลายอย่างเหมือนกันว่า บางทีเวลาเราไม่มีอะไรที่มัน ไม่ ไม่มีทรัพยากรณตอนนั้นน่ะ เออ ไม่มีความพร้อมในเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆนานา เราก็ต้องพยายามใช้สิ่งที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนาะ แล้วมันก็ แล้วมันก็ทำหน้าที่ตรงนั้นได้ดีนะ รถอะ เออ มันก็พาเราไปนู่นมานี่ไปฝึกงานนู่นนี่นั่น ก็ ก็ เออ ก็ ก็ถือว่าโชคดี อ่า ที่พี่เขาแนะนำมาก็เลยได้แก้ปัญหาตรงนั้นไป ส่วนปัญหาต่อมาคือการฝึกงานมัน มันไม่ได้เงิน สามวันเนาะ เออ แล้ว แล้วเราก็ต้องลาออกจากงาน เอ่อ ล้างจานที่ อาร์ เอ็ม ไอ ที ด้วย เพราะว่าทำไม่ได้ละ อ้าว เราเอาอย่างงี้ทำไงเนี่ย ทำได้แค่ร้านเสิร์ฟ ทำงานร้านญี่ปุ่นช่วงเย็นไม่กี่วัน อ่า แล้วก็ ก็ต้อง ก็ต้องพยายามหา หาประสบการณ์หาคอร์สเรียนอย่างอื่นด้วย เพราะว่ามานั่งวิเคราะห์ตัวเองแล้วว่าสิ่งที่ตัวเองขาดณตอนนั้นน่ะคืออะไรที่ที่จะทำให้เราได้งานออฟฟิศเกี่ยวกับบัญชีก็คือขาดประสบการณ์ แล้วก็ขาดอ่าความมั่นใจในเรื่องการสัมภาษณ์ เรื่องภาษาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปเจอคอร์สคอร์สหนึ่งเขาเรียกว่าคอร์สอ่า Income Tax Course Preparation นะก็คือสอนเกี่ยวกับการทำ tax return นี่แหละ ของ เอช แอนด์ อาร์ Block ก็คือเป็นเหมือนว่าเป็นบริษัทที่รับจ้างทำทำทำ tax return น่ะทั่วออสเตรเลียเลย ซึ่งมันก็ค่าเรียนไม่แพงประมาณ สี่ห้าร้อย ใช้เวลาเรียน สิบสอง เดือน ไม่ใช่ สิบสอง เดือน สิบสอง อาทิตย์ เออ แล้วก็หลังจากจบคอร์สแล้วอะถ้าเราคะแนนดีเราก็สามารถมีโอกาสได้เข้าไปทำงานกับบริษัทด้วย ซึ่ง เออ เข้าทางแล้วละ ก็คือเราก็จะพยายามเต็มที่เนาะ อย่างน้อยถ้าสมมติว่าเรียนแล้วมีความรู้เพิ่มขึ้น แล้วมีโอกาสได้เข้าไปทำงานกับบริษัทเนี่ย อย่างน้อยก็น่าจะดีกว่าไม่มีอะไรใน เรซูเม่เลย ไม่มีประสบการณ์ทำงานในในออสเตรเลียเลย เพราะว่าสิ่งที่นายจ้างเขาต้องการนะในออสเตรเลียก็คืออย่างน้อยต้องมีประสบการณ์ในออสเตรเลียบ้าง เออ ก็เลย เออ ก็เลยลงเรียน สิบสอง อาทิตย์ช่วงนั้นก็ไม่ได้ทำงานแบบเยอะมากๆ ทำงานตอนกลางวันไม่ได้ ทำงานได้แค่ร้านญี่ปุ่นตอนกลางคืน ก็ ก็ถือว่าเจ้านายก็ให้ชิปเยอะนะ ก็คือพอดำรงชีพได้ พอจ่ายค่าเช่าได้ จ่ายค่าเรียนนู่นนี่นั่นได้ แล้วก็ไปฝึกงาน สาม สามวันต่อสัปดาห์ ก็ช่วงนั้นก็ต้อง ก็ต้องใช้เงินประหยัดเหมือนที่ ที่ผ่านๆมา แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตมันเครียดอะไรขนาดนั้นแล้ว เพราะว่ามันผ่านจุดที่เครียด แล้วก็เหนื่อยที่จะต้องแบบมีวินัยในตัวเองแบบสุดๆมาแล้วอะ มันก็ มันก็คือเหมือนมีเป้าหมายต่อไปแล้ว อ่า พอเรา พอเรา achieve บางอย่าง goal ที่เราตั้งไว้ช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนาะ ต้องสอบภาษาให้ได้สมัคร พี อาร์ มันก็ อ่า มันก็เริ่มตั้งเป้าหมายต่อไปในชีวิตว่า เฮ้ย เราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อากาศดีมากเลยนะ เอาจริงๆ สดชื่นดี คนก็ไม่เยอะด้วย เนี่ยแหละที่ชอบเกี่ยวกับ ที่ชอบกับการอยู่อาศัยในออสเตรเลียก็คืออากาศดี อากาศไม่อาจจะหนาวบ้าง แต่ว่ามัน มันชอบมากกว่าอากาศร้อนน่ะ เออ ก็เลยคิดหนักอยู่ ถ้าจะต้องกลับไทยไป ถ้าต้องกลับไปอยู่ไทยนะ เออ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง ยิ่งอยู่อีสานเนาะ มันก็จะร้อนๆแห้งๆ ไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ใกล้ทะเล เอามาเล่าต่อ ก็คือ ก็คือ เออ เหมือนมีเป้าหมายใหม่ว่า เออ เราต้องพัฒนาตัวเอง เราต้อง เราต้องแก้จุดอ่อนของตัวเองในเรื่อง เอ่อ ประสบการณ์ เรื่องภาษา อะไรอย่างเงี้ย เรื่อง เออ เราต้องเตรียมพร้อมในการที่จะสัมภาษณ์งาน จะต้อง จะต้องแบบ เขาเรียกว่าท่องหรือว่าฝึกหน้ากระจกบ่อยๆ ทุก ทุกวัน เรื่องเกี่ยวกับการตอบ เรื่องสัมภาษณ์งาน ทำ เรซูเม่ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็มีอะไรให้ทำเพิ่มขึ้นมา เอ่อ เรื่อยๆ ก็ เออ ก็ ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเส้นทางใหม่ เป็น goal ใหม่ในช่วงนั้น อ่า ช่วงที่ฝึกงานก็ไปฝึกงานที่บริษัท E- Eaton Eaton Industries ก็เป็นโรงงานเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์หรือไงนี่แหละ เออ เราก็พยายาม ช่วยงานเขาเต็มที่นะ เออ ถึงแม้จะกลัวหรือมีความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองเนาะในเรื่องภาษา เพราะภาษาตอนนั้นคือไม่ดีนะ เออ แล้วก็ยิ่งเป็นคนแบบไม่มั่นใจด้วย ก็คือจะแบบจะตื่นตระหนกตื่นเต้น กับการทำงานกับคนออสเตรเลียหรือฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี เออ หลังจากที่จบการฝึกงาน สาม เดือนแล้วเนี่ย เออ ก็คือ ก็เป็นจุดที่ อ่ะ เราก็ยื่นใบสมัคร พี อาร์ โดยที่ใช้ ใช้เอเจนต์นะ เพราะว่าไม่ได้สมัครเอง เพราะช่วงนั้นกฎมัน กฎมันเปลี่ยนเยอะ เยอะแยะมาก ยะมากมายตามไม่ทัน แล้วเราก็ยุ่งๆเกี่ยวกับเรื่องการสอบภาษาการเรียน การทำนู่นทำนี่ ก็เลยใช้เอเจนต์ดีกว่า ซึ่งมันก็มีปัญหาเรื่องเงินเข้ามาแล้วว่า เออ เราจะเอาเงินที่ไหนมาสมัครประมาณ หกเจ็ดพัน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ หกเจ็ดพัน นะตอนนั้น ซึ่งก็ถือว่าแพงมาก เราก็ไม่มีเงิน ขอที่บ้าน ยืมที่บ้านก็ไม่ได้แล้ว เพราะที่บ้านก็ไม่มีเงิน แต่ก็ถือว่าผลบุญนำพาด้วยความตั้งใจทำงานตอนไปทำงานร้านนวด กับ อ่า พี่คนไทยแล้วก็เป็นพี่ที่รู้จักตอนที่ไปทำงานเป็นเจ้าของร้าน ก็ได้ขอยืมเงิน ก็ต้องขอบ ขอบคุณพี่เขามาณที่นี้ด้วย เพราะว่า พี่เขา หกเจ็ด เดือน โดยที่ไม่คิดดอกเบี้ยเลยนะ อา แล้วก็มันทำให้เราแบบเวลาเจอคนดีๆอะ เออ มันบางทีมันก็ทำให้เราแบบผ่านจุดแย่ๆตรงนั้นมาได้โดยที่เราก็รู้สึกแบบ appreciate แล้วก็ซาบซึ้งกับตรงนั้นมากๆเหมือนกัน อากาศดี ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็จะมาเล่าประมาณแค่นี้แหละ เออ ช่วงที่เรียนต่อ สามเดือน เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ ช่วงที่กำลังเรียนจบ professional year สอบภาษาได้แล้วเนี่ย เออ แล้วทำอะไรต่อ ก็ ก็ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังมาก่อนหน้านี้ ก็จะเน้นไปที่เรื่องการพัฒนาตัวเองในเรื่อง อ่า ภาษาฝึกสัมภาษณ์งานฝึกตอบคำถามเกี่ยว เกี่ยวกับ เอ่อ ตัวเอง แล้วก็ประสบการณ์เรื่องการไปสัมภาษณ์งานเรียน เรียนคอร์สเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำ tax return การ การ การทำภาษีส่วนบุคคลกับ เอช แอนด์ อาร์ Block ประมาณนั้น แล้วก็เตรียมพร้อมตัวเองเผื่อแบบว่าพอสมัคร พี อาร์ เราก็จะได้เริ่ม เริ่มสมัครงานนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีจุดอ่อนในเรื่องวีซ่าการทำงานแล้ว พอเวลาสมัคร พี อาร์ ไปแล้ว ก็เลยคิดว่าตัวเองน่าจะมีโอกาสมากเหมือนกันที่ ที่จะได้งาน เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนายจ้างเขาก็ต้องการคนที่มีวีซ่าเนาะ คนที่สามารถทำงานได้โดยที่เขาไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้น ไม่ต้องไปสปอนเซอร์ ก็เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ผ่านมานานมากแล้วนะ ไม่ใช่เพิ่งผ่านมาประมาณสิบกว่าปี สิบกว่าปีมาละ เออ พอหลังจากเรียนจบ เอช แอนด์ อาร์ Block ก็ปรากฏว่าก็ได้ เออ ก็ได้คะแนนดีนะ ก็ได้ประมาณ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไงนี่แหละ แล้วก็เลยได้ไปสัมภาษณ์ทำงานกับบริษัท ปรากฏว่าก็ ก็ ก็ได้งานกับบริษัท เอช แอนด์ อาร์ Block อ่า ทำภาษีก็มีแบบนามบัตร มี มีนามบัตร มีป้ายชื่อของตัวเองเนาะ <laughs> สะกดชื่อผิดด้วย จากชื่อวสุสุขสม สุขสมสด สะกดเป็นวสุสุขสมดหรือไงนี่แหละ ก็ตลกดี แต่ว่าก็ดีใจนะ ถึงแม้มันจะเป็นงานเขาเรียกว่า casual เป็นงานชั่วคราวช่วง tax season ประมาณ สองเดือน สองสาม เดือน แล้วก็ได้ชั่วโมง ไม่กี่ชั่วโมงต่ออาทิตย์อะ เออ ประมาณ สิบ ชั่วโมง สิบห้า ชั่วโมง แต่ว่าคิดว่ามันน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีต่อไปในการหาสมัครงานที่อื่น แล้วก็พยายามตั้งใจเต็มที่แหละ แล้วแต่ แต่ว่าก็ ก็กลัว ก็ตื่นเต้นตามภาษา สำหรับเด็กต่างชาติที่แบบว่าภาษาไม่ได้ perfect ก็ไม่มั่นใจอะไรขนาด หลังจากนั้นเราก็เออ ก็ได้งานก็ถือว่าโอเคทำงานต่อ ทำงานกับเขาประมาณ สองสาม เดือน เอช แอนด์ อาร์ Block นะ แล้วก็ แล้วก็เก็บเงิน แต่ว่ามันก็เก็บเงินได้ไม่เยอะหรอก อย่างที่บอกว่ามันได้ไม่กี่ชั่วโมงต่ออาทิตย์ แล้วก็ได้ชั่วโมงละตอนนั้นได้ชั่วโมงละประมาณ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ดอล ประมาณนั้นนะ น่าจะเป็นแบบตาม ตามแรงงานขั้นต่ำสำหรับ casual เป็น rate ขั้นต่ำของ casual ส่วนเรื่องการสมัคร พี อาร์ เราก็ให้เป็นหน้าที่ของ agent อ่าจริงๆก็หลังจากเรียนเรียนจบแล้วก็ให้เขายื่นสมัครไปให้ที่จริงมันก็รอไม่นานนะอ่าจริงๆมีเอกสารครบแล้วประมาณ สองสาม เดือนก็ก็ได้วีซ่าเป็น permanent resident แล้ว เออก็ก็ถือว่าเป็น เอ่อเขาเรียกว่า official แล้วว่าจุด มุ่งหมาย อ่า goal ของเราคือ achieve แล้วในในช่วงตั้งแต่ช่วงที่อยู่นิวซีแลนด์ช่วงที่มาออสเตรเลียแรกๆว่าเออเราจะต้องเป็น permanent resident ของออสเตรเลียได้มันก็ achieve แล้วก็ถือว่าเป็น ก้าวใหญ่ของชีวิต เรานะเป็นก้าวใหญ่ที่สุดเอาก็ว่าได้เพราะมันมันก็มันก็เปลี่ยนชีวิตเยอะมากเพราะว่าเหมือนกับว่าเราก็มี option ในชีวิตมากขึ้น อ่าเลือกอยู่ที่ออสได้หรือว่าถ้าเราอยากจะกลับไทยเราก็กลับได้ ถือว่า achieve แล้วมันก็แต่ว่าพอเวลาเรา คือทำอะไรอย่างหนึ่งสำเร็จแล้วอะเออเราก็ไม่เคยพอหรอกนะเออโดยเฉพาะช่วงเด็กๆอะ ช่วงที่ยังอายุน้อยกว่านี้มันก็จะมีความทะเยอทะยานว่าอยาก ทำอะไรเพิ่มเติมอยากเป็นนู่นเป็นนี่พอได้ พี อาร์ แล้วเราก็เอออยากได้ เอ่อได้งานที่ดีมีงาน ออฟฟิศทำอ่าอยากมีบ้านอยากมีรถใหม่อยากกลับไทยไปเที่ยวเดี๋ยวก็ แต่แต่ว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ง่ายนะโดยเฉพาะสำหรับพวกเอ่อ immigrant อย่างอย่างพวกพวกอย่างผมเนี่ยเออเพราะเราก็ไม่โตที่นี่ภาษาเราก็ไม่สมบูรณ์แบบ ก็เดี๋ยวเราก็ต้องพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ เราก็ทำหลายๆอย่างเพื่ออุดช่องโหว่ของตัวเองไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในตอนต่อไปนะครับว่า ช่วงหลังจากที่อ่า เรียนจบแล้วช่วงที่ ที่ไม่ได้ทำงานที่ เอช แอนด์ อาร์ Block แล้วเราก็ต้องเริ่มหาสมัครงานใหม่แล้ว เราเริ่มหาสมัครงานยังไงกว่าจะได้งานต้องสมัครไปกี่ที่ อ่าทำงานที่ไหน ได้งานที่แรกที่ไหน วิธีการหางานแล้วก็ tips เทคนิคที่จะหางานให้ได้อะไรเงี้ยทำไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในตอนถัดไปนะครับบ๊ายบาย